ปี สองพันยี่สิบห้า Mercedes-Benz G ห้าร้อยห้าสิบ กลับมาแล้วว่าดีขึ้นกว่าเดิมโดยผสมผสานความสามารถในการออฟโรดที่ครุขระด้วยเทคโนโลยีหรูหราระดับสูงและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เป็นที่รู้จักทั่วโลกในฐานะ G-Wagon เอส ยู วี ที่เป็นสัญลักษณ์นี้ยังคงออกแบบกล่องที่เป็นเอกลักษณ์ในขณะที่แนะนำองค์ประกอบใหม่ที่ยกระดับประสิทธิภาพและความสะดวกสบาย ภายใต้ฝากระโปรง G ห้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้มีเครื่องยนต์ วี แปด แบบไฮบริดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นส่งมอบพลังที่น่าประทับใจด้วยการเร่งความเร็วที่ราบรื่น และการประหยัดเชื้อเพลิงที่ดีขึ้น G ห้าร้อยห้าสิบ ใหม่รวมถึงไฟหน้าเลดที่ได้รับการปรับปรุงกระจังหน้า refresh และการปรับปรุงอากาศพลศาสตร์ที่ละเอียดอ่อน ซึ่งรักษาสถานะก้าวร้าวบนท้องถนน เอส ยู วี หรูหรานี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รูปลักษณ์มันออกแบบมาเพื่อจัดการกับภูมิประเทศที่ยากที่สุดด้วยไดรฟ์ทุกล้อแบบถาวรความแตกต่างของล็อก สาม แบบและเฟรมบันไดที่แข็งแกร่ง สองพันยี่สิบห้า G ห้าร้อยห้าสิบ ยังคงเป็นออฟโรดชั้นบนสุด ข้างในห้องโดยสารเป็นโชว์ของความมั่งคั่ง เบาะหนังระดับพรีเมียมแสงโดยรอบที่ปรับแต่งได้ และการตกแต่งด้วยไม้แบบเปิดรูขุมขนทำให้การตกแต่งภายในรู้สึกเหมือนเลานอชั้นหนึ่ง ระบบ Infotainment ใหม่มีการตั้งค่า สอง หน้าจอที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ล่าสุดที่ให้การควบคุมเสียงการรวมสมาร์ทโฟน และการอัปเดตการนำทางแบบเรียลไทม์ G ห้าร้อยห้าสิบ ยังมาพร้อมกับระบบเสียงรอบทิศทาง Burmester ที่ได้รับการอัปเกรดสำหรับประสบการณ์เสียงที่ดื่มด่ำ สองพันยี่สิบห้า G-Class ไม่ได้อยู่ในความปลอดภัยเช่นกัน ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วคงที่การควบคุมการรักษาเลนการตรวจสอบจุดบอดและการเบรกฉุกเฉินแบบอิสระเป็นมาตรฐาน Mercedes-Benz ได้ปรับปรุงการระงับเพื่อความรู้สึกบนถนนที่ราบรื่นยิ่งขึ้นในขณะที่รักษาเสียงเปล่งออกมานอกถนน ไม่ว่าคุณจะขับรถผ่านถนนในเมือง หรือจัดการกับเส้นทางหิน G ห้าร้อยห้าสิบ ปรับได้ด้วยความมั่นใจเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าปี สองพันยี่สิบห้า G ห้าร้อยห้าสิบ แนะนำการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง แต่มีความหมายมันถูกสร้างขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการความทนทานความหรูหราและประสิทธิภาพในแพ็กเกจที่ผ่านพ้นไม่ได้ ห้องโดยสารยังคงตั้งตรงและเป็นผู้บังคับบัญชาด้วยที่นั่งสูงที่ให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้คุณยังจะพบจอแสดงผลดิจิตอลใหม่และการควบคุมที่ไวต่อการสัมผัสที่รู้สึกทั้งในอนาคตและใช้งานง่ายการเพิ่มพลังให้ G ห้าร้อยห้าสิบ เป็นเครื่องยนต์ทวินเทอร์โบ วี แปด ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรที่จับคู่กับระบบไฮบริดอ่อน สี่สิบแปด โวลต์การตั้งค่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง แต่ยังมอบแรงบิดทันทีสำหรับการบินขึ้นอย่างรวดเร็วและการจัดการที่ดีขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ระบบเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดช่วยให้มั่นใจได้ว่าการเปลี่ยนแปลงเฟืองที่ราบรื่นในขณะที่โหมดไดรฟ์ที่ปรับได้ช่วยให้คุณปรับพลวัตการขับขี่ให้กับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเนินทรายไปจนถึงถนนที่เต็มไปด้วยหิมะ การปรากฏตัวของถนนนั้นไม่มีใครเทียบได้ด้วยเปลวไฟบังโคลนกล้ามเนื้อสัญญาณเลี้ยวลายเซ็นและยางอะไหล่ที่ติดตั้งด้านหลังที่เป็นสัญลักษณ์ แพ็กเกจสไตล์ เอ เอ็ม จี เสริมและตัวเลือกสีพิเศษทำให้แต่ละ G ห้าร้อยห้าสิบ รู้สึกเป็นส่วนตัวและเป็นตัวหนา แม้แต่ล้อได้รับการออกแบบใหม่เพื่อสะท้อนถึงสัดส่วนพรีเมียมของยานพาหนะในขณะที่เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นสัญลักษณ์สถานะ Mercedes G ห้าร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า พิสูจน์ให้เห็นว่ามันเป็นมากกว่าแค่แฟลช มันได้รับการออกแบบทางวิศวกรรมด้วยความเหนียวเกรดทหาร ไม่ว่าคุณจะใช้มันเป็น driver รายวันหรือสำรวจทิวทัศน์ระยะไกล SUV นี้มีความสามารถรอบตัวที่ไม่มีใครเทียบ Mercedes ยังคงยกระดับบาร์ใน segment SUV หรูหราและ G ห้าร้อยห้าสิบ ใหม่เป็นข้อพิสูจน์ว่ามรดก G-Class นั้นแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น